ช่างกระจกผู้ยากจนได้รับมรดกเป็นกระจกเก่าๆที่สะท้อนให้เห็นอดีตที่เขาอยากลืมสุรชัยเป็นชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตในเมืองเล็กๆที่ทุกคนต่างยากจนเหมือนกัน เขาทำงานเป็นช่างกระจกในร้านกระจกเล็กๆของครอบครัวบางวันงานที่เขาทำอาจจะไม่ได้คุ้มกับค่าจ้างที่ได้ระบอแต่เขาก็ไม่เคยบ่นเพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เขาพอทำได้ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากจนเขาอยู่ในบ้านเก่าที่มืดครึ้มกับการปรับปรุงกระจกที่มักจะมีรอยแตกเสมอชีวิตของเขาเป็นเช่นนี้มาโดยตลอดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งขณะที่สุรชัยกำลังทำงานอยู่ในร้านกระจกของเขาเขาได้รับจดหมายจากทนายความคนหนึ่งซึ่งบอกเขาว่าเขาได้รับมรดกจากตายายที่จากไปแล้วทั้งที่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้รับมรดกอะไรจากพวกท่านเพราะต่อ ยายายของเขานั้นเก็บตัวและห่างเหินจากเขามาตลอด ในจดหมายระบุว่าเขาได้รับกระจกเก่าประเภทหนึ่งซึ่งมีค่าทางจิตใจมากกว่าค่าทางการเงินไม่บอกว่าเป็นกระจกอะไรเพียงแต่แจ้งให้เขามารับมรดกในเร็วๆนี้สุรชัยรู้สึกตกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จึงตัดสินใจไปยังบ้านหลังเก่าของตายายที่ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองเมื่อถึงที่นั่นเขาถูกพาไปยังห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยสิ่งของโบราณและเก่าๆหนึ่งในนั้นคือกระจกเก่าที่ถูกคลุมด้วยผ้าคราบฝุ่นหนานี่คือมรดกที่คุณได้รับจากตายายของคุณทนายความพูดพลางดึงผ้าคราบฝุ่นออกจากกระจกกระจกเป็นกรอบไม้เก่าๆที่ดูเหมือน จะถูกใช้งานมาอย่างยาวนานภาพสะท้อนในกระจกนั้นดูหม่นหมองและมีรอยแตกบางๆที่ไม่สามารถซ่อมแซมได้แต่เมื่อสุรชัยส่องหน้าลงไปที่กระจกเขาก็รู้สึกแปลกๆราวกับกระจกนั้นไม่ใช่แค่สะท้อนสิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้ ห่อแต่ยังสะท้อนบางสิ่งที่ลึกลงไปในใจ อะไรเขาพูดเบาๆตัวเองขณะส่องกระจก เขามองเห็นภาพในกระจกชัดเจนยิ่งขึ้นเป็นภาพของเขาตอนเด็กๆกำลังยืนอยู่ในบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนกับเขากำลังยืนอยู่ในที่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแต่เขากลับจำไม่ได้ว่าฉากเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่กระจกเก่าที่สะท้อนอดีตที่เขาไม่อยากจำกลับมาปรากฏต่อหน้าเขาอีกครั้งความรู้สึกที่เขาพยายามจะลืมมันไปแล้วกลับลอยขึ้นมาในใจราวกับกระจกนั้นมีพลังบางอย่างที่ดึงเขากลับไปในอดีตที่เจ็บปวด ทำไมกระจกนี้ถึงสะท้อนสิ่งนี้เขาพูดเสียงสั่นเท้าเขาเริ่มสั่นอย่างไม่รู้ตัว ขณะนั้นเองเขาก็รู้ว่าเขาคงจะต้องเผชิญกับอดีตที่เคยพยายามหลีกหนีมาตลอด หลังจากวันนั้นสุรชัยกลับมาที่ร้านกระจกของเขาพร้อมกับกระจกเก่า ที่ได้รับมรดกจากตายายเขาวางมันไว้ในมุมหนึ่งของร้านโดยไม่คิดจะใช้งานมันแต่ทุกครั้งที่เขามองไปยังกระจกนั้นมันกลับดึงดูดสายตาเขาเหมือนกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในนั้นเขาไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้คืนหนึ่งขณะที่เขานั่งทำงานในร้านเงียบๆกระจกเก่านั้นสะท้อนภาพของเขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนภาพ ในกระจกไม่ได้สะท้อนแค่ตัวเขาแต่กลับสะท้อนเป็นภาพของเขาตอนเด็กๆอยู่ในบ้านเก่าของครอบครัวท่ามกลางแสงสลัวๆของตอนเย็นเหมือนกับวันสุดท้ายที่เขาอยู่กับแม่ก่อนที่เธอจะจากไป ในภาพนั้นเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างแม่ที่มีท่าทางอ่อนแอใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่พยายามทำให้เขารู้สึกดีขึ้นแต่ความจริงแล้วแม่ของเขากำลังป่วยหนัก และไม่สามารถอยู่กับเขาตลอดไปได้สุรชัยจำได้ดีถึงวันนั้นวันสุดท้ายที่เขาได้เห็นแม่ก่อนที่เธอจะจากเขาไปอย่างไม่มีวันกลับเขารู้สึกเหมือนกระจกนั้นกำลังสะท้อนคำถามที่เขาหลีกเลี่ยงมาตลอดชีวิตทำไมแม่ต้องจากไปเขาเคยคิดว่าแม่ทิ้งเขาไปโดยไม่บอกลาแต่ภาพ ในกระจกกลับบอกให้เขารู้ว่าแม่รักเขามากแค่ไหนและเธอก็รู้ดีว่าตัวเองไม่สามารถอยู่กับเขาได้อีกต่อไป ปะความรู้สึกผิดเริ่มเข้ามาในหัวใจของเขาเขาเคยโกรธแม่ที่ทิ้งเขาไว้แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่แม่ต้องเผชิญในการจากไป ภาพในกระจกทำให้เขารู้ว่าเขาไม่เคยยอมรับการจากไปของแม่จริงๆหลายวันต่อมากระจกเริ่มสะท้อนภาพของอีกหนึ่งเหตุการณ์ในอดีตภาพของเขาตอนที่ยังเป็นเด็กอายุประมาณสิบขวบเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างพ่อที่กำลังมีการทะเลาะกับแม่อย่างรุนแรงพ่อเคยทำร้ายแม่และทิ้งครอบครัวไปเพราะเรื่องของการเงินและหนี้สิน ที่พ่อไม่สามารถจัดการได้ ในภาพนั้นเขาเห็นตัวเองยืนมองทุกอย่างจากมุมมืดๆไม่กล้าพูดอะไรเลยเขารู้สึกกลัวและเศร้าแต่ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงทำอย่างนั้นจนตอนนี้กระจกกลับทำให้เขาเห็นภาพที่เขาไม่เคยอยากก่อจะจำในตอนนั้นเขารู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยแม่ได้ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรทุกๆคืนกระจกเก่านั้นเริ่มสะท้อนเรื่องราวที่เขาหลบหนีมานานบางครั้งเป็นภาพที่เขาเคยหลอกตัวเองว่าเขาลืมไปแล้วแต่กระจกกลับทำให้ความเจ็บปวดเหล่านั้นกลับมาถามเขาอีกครั้งทำไมถึงต้องทิ้งคนที่รักเรา เขาถามตัวเองในใจน้ำตาเริ่มคลอเบ้าเหมือนเด็กน้อยที่ยังไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของชีวิต สุรชัยเริ่มรู้ตัวว่าเขาไม่สามารถหลีกหนีจากอดีตของตัวเองได้และกระจกนี้อาจจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาอยากจะลืมได้ ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม เวลาผ่านไปหลายวันและสุรชัยก็ไม่สามารถหลีกหนีจากกระจกเก่านั้นได้ทุกครั้งที่เขาเงยหน้ามองมันกระจกจะสะท้อนภาพที่เขาไม่เคยต้องการเห็นภาพของเขาตอนเด็กที่ยืนข้างพ่อและแม่และเหตุการณ์ต่างๆที่เขาพยายามหลบเลี่ยงจากความทรงจำที่เจ็บปวดตอนนี้กระจกไม่เพียงแค่สะท้อนอดีตของเขาเองแต่เริ่มสะท้อนสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นคืนหนึ่งขณะที่เขานั่งทำงานในร้านกระจกเก่าก็สะท้อนภาพของเขาในวัยรุ่นตอนที่เขากำลังยืนอยู่ในห้องเรียน โดยมีเพื่อนคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเพื่อนคนนี้เป็นคนที่เขาเคยสนิทด้วยมากที่สุด แต่วันหนึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาก็จบลงอย่างฉับพลันจากการที่สุรชัยเลือกที่จะหักหลังเพื่อนเพื่อเอาตัวรอดในภาพนั้นเขาเห็นตัวเองยิ้มออกมาอย่างสุขใจขณะที่เพื่อนของเขามองมาด้วยความผิดหวังและเสียใจภาพ ในกระจกทำให้เขาจำได้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเขาจำได้ว่าเคยเลือกที่จะโกหกและหักหลังเพื่อนคนนี้เพราะเขาต้องการให้ตัวเองได้ดีขึ้นแม้ว่าจะต้องทำลายความเชื่อใจของคนที่เขาเคยรักทำไมฉันถึงทำแบบนั้น สุรชัยกระซิบกับตัวเองในความมืดเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเลวทรามที่ไม่สามารถยอมรับความผิดของ องค์ตัวเองได้กระจกนั้นสะท้อนความรู้สึกผิดที่เขาไม่เคยอยากรับรู้มาโดยตลอด กระจกเริ่มแสดงภาพของเหตุการณ์ที่เขาเคยหลีกเลี่ยงมากที่สุดภาพของเขาตอนที่กลับบ้านในวันสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นพ่อก่อนที่พ่อจะทิ้งครอบครัวไปเพื่อหางานในที่ไกลเขาจำได้ว่าเขายืนมองพ่อจากระยะไกลและไม่เคยถามพ่อว่าจะกลับมาหรือไม่ พ่อเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับมาสุรชัยไม่เคยรู้เลยว่าพ่อจะหายไปจากชีวิตเขาตลอดกาลภาพในกระจกสะท้อนความรู้สึกอ้างว้างและท้อแท้ที่เขารู้สึกในขณะนั้นและมันทำให้เขาถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่ได้พยายามให้พ่ออยู่ต่อพ่อทำไมถึงทิ้งแม่กับฉันไป สุรชัยพูดออกมาเบาๆน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและความเศร้าความทรงจำที่เจ็บปวด จากการที่พ่อจากไปมันยังคงตามหลอกหลอนเขาเหมือนเดิม กระจกเก่าดูเหมือนจะไม่ได้สะท้อนแค่ภาพในอดีตเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความรู้สึกที่ถูกกดทับอยู่ในใจของเขามาตลอด ทุกครั้งที่เขาพยายามหลีกหนีจากมัน กระจกก็จะสะท้อนภาพที่ทำให้เขารู้สึกผิดและโกรธตัวเองมากขึ้น วันแล้ววันเล่ากระจกนั้นเริ่มสะท้อนภาพของเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเขาอีกครั้งทุกความผิดพลาดที่เขาทำไว้ทุกคนที่เขาทำร้ายหรือทิ้งไว้ในวันนั้นทุกความเสียใจที่เขาหลีกหนีกระจกเก่าเริ่มกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาหวาดกลัวที่สุดสุรชัยเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเขาไม่สามารถยอมรับอดีตของตัวเองได้แต่เขาก็ไม่สามารถหลบหนีจากมันได้เช่นกันกระจกนี้เหมือนจะทำให้เขาเข้าใจว่าเขาต้องเผชิญกับอดีตเพื่อที่เขาจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดที่ทับถมอยู่ในใจฉันต้องทำอะไรบางอย่าง เขาพูดกับตัวเองขณะที่นั่งอยู่หน้ากระจกเก่าที่สะท้อนภาพของเขาตอนที่ยังเป็นเด็ก ต้องเผชิญกับมันและยอมรับความผิดของตัวเองวันที่ผ่านไปกระจกเก่ายังคงสะท้อนความทรงจำที่ทำให้สุรชัยรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่เขามองมัน เขารู้ดีว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่ไม่เคยอยากจำ แต่ความรู้สึกผิดและความกลัวก็ยังคงปกคลุมใจเขาอยู่เสมอ คืนหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ในร้านกระจกมืดๆพร้อมกับกระจกเก่าที่ตั้งอยู่ข้างๆเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากภายนอกเมื่อเขาลุกขึ้นไปเปิดประตู เขาพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาจำได้ดีเธอคือนภาเพื่อนสาวคนเดียวที่เขายังติดต่อกันอยู่หลังจากที่เขาหมดสติจากความผิดพลาดในอดีตนภาเดินเข้ามาในร้านอย่างช้าๆและมองไปที่กระจกเก่าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยสุรชัยเธอพูดชื่อเขาด้วยเสียงแผ่วเบาฉันได้ยินมาว่าคุณได้รับมรดกจากตายายของคุณแล้วมันก็เป็นกระจกนี้ใช่ไหมสุรชัยยิ้มแห้งๆและพยักหน้ารับใช่มันเป็นกระจกเก่าที่ฉันไม่เคยอยากได้หรอกเขาตอบด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้านภามองกระจกเก่าอีกครั้งก่อนจะถามขึ้นว่า แล้วคุณรู้ไหมว่า กระจกนี้มันสะท้อนอะไรบ้าง สุรชัยหันไปมองกระจกเก่าที่กำลังสะท้อนภาพของเขาในตอนนี้ มันสะท้อนสิ่งที่ฉันไม่อยากเห็น ทุกสิ่งที่ฉันเคยทำผิดทุกคนที่ฉันเคยทำร้ายทุกความรู้สึกผิดที่ฉันหลีกหนีนภานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังสุรชัยฉันรู้ว่าคุณเคยทำผิดแต่คุณก็ไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ตลอดไปการยอมรับมันคือก้าวแรกที่จะทำให้คุณก้าวผ่านความผิดพลาดได้ เธอพูดด้วยความห่วงใยแม้ว่าเธอจะไม่เคยเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาก็ตาม สุรชัยมองหน้าเธอก่อนจะพยักหน้าช้าๆเขารู้สึกเหมือนเขาเริ่มมีแรงที่จะเผชิญกับอดีตที่เคยทิ้งไว้ข้างหลัง เขาจึงตัดสินใจที่จะลองทำสิ่งที่เขากลัวมาตลอด การไปขอโทษคนที่เขาทำร้าย ฉันจะไปขอโทษเพื่อนคนนั้น เขาพูดออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่นขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยาก แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องทำ นภามองเขาด้วยความภูมิใจแต่ก็แฝงไปด้วยความเป็นห่วง ระวังตัวนะสุรชัย การขอโทษไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม สุรชัยยิ้มบางๆ แต่ถ้าฉันไม่ลองแล้วฉันจะไม่มีวันรู้ ในคืนนั้นเขาตัดสินใจเดินไปยังที่ที่เขาเคยทิ้งเพื่อนคนนั้นไว้ เพื่อนคนเดียวที่เขาเคยรัก และไว้ใจมากที่สุดแต่เขากลับหักหลังเพื่อนไปเพียงเพราะความกลัวที่จะสูญเสียตัวเอง หลังจากเดินไปไม่นานเขาก็พบเพื่อนคนนั้น ยืนอยู่ข้างถนนหน้าบ้านเก่าของเขาเพื่อนคนนี้มองเขามาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ก็ยังมีความเศร้าแฝงอยู่ สุรชัย มาทำไม เพื่อนเขาถามเสียงเย็นชาสุรชัยยืนนิ่งอยู่ก่อนจะกล่าวออกมา ขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ฉันทำกับคุณขอโทษที่ทิ้งคุณไปในวันที่คุณต้องการฉันที่สุด ขอโทษที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง เพื่อนเขามองเขานิ่งๆแล้วหัวเราะออกมาเบาๆ คำขอโทษมันไม่มีค่าอะไรหรอก แต่ถ้าคุณมาขอโทษเพราะคุณต้องการให้ตัวเองสบายใจก็โอเคฉันยอมรับ น้ำเสียงของเพื่อนเขามีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นสุรชัยรู้ดีว่าแค่คำขอโทษของเขาคงจะไม่ทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แต่เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นก้าวแรกในการปลดปล่อยตัวเองจากความผิดที่เขาก่อขึ้น ขอบคุณที่รับคำขอโทษของฉัน สุรชัยพูดพร้อมกับน้ำตาที่เริ่มคลอเบ้าเพื่อนเขามองเขาด้วยสายตาที่ไม่พอใจนัก แต่ก็ไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปากอีกแล้วสุรชัยรู้ดีว่าการขอโทษไม่ได้ทำให้ทุกอย่างหายไปแต่เขาก็รู้ว่าเขาได้เริ่มต้นการเดินทางที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมแล้ว และกระจกเก่าก็ยังคงสะท้อนภาพของเขา แต่ในตอนนี้มันสะท้อนภาพของชายคนหนึ่งที่พร้อมจะยอมรับความผิดและก้าวข้ามอดีตไป หลังจากการขอโทษที่ไม่สามารถลบล้างความเจ็บปวดได้การเดินทางของสุรชัยก็ยังคงดำเนินต่อไปเขากลับมาที่ร้านกระจกเก่าๆด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปเขารู้สึกโล่งใจที่ได้ขอโทษแต่ในขณะเดียวกันก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์ที่เคยมีจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว กระจกเก่ายังคงตั้งอยู่ในมุมเดียวกับที่มันเคยอยู่สุรชัยยืนมองมันอย่างเงียบๆเขารู้ว่ากระจกนี้ไม่ได้สะท้อนแค่ภาพภายนอกแต่มันสะท้อนถึงภายในจิตใจของเขาเขาจำได้ดีว่าเคยพยายามหลีกหนีจากความจริงและพยายามซ่อนความผิดพลาดเอาไว้ภายในตัวเองแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าเขาต้องยอมรับทุกสิ่งทุกความผิดพลาดทุกความรู้สึกผิดที่ตามหลอกหลอนเขามาตลอด ในค่ำคืนนั้นขณะที่เขานั่งอยู่ในร้านกระจกเริ่มสะท้อนภาพใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่ใช่แค่ภาพในอดีตที่เขาพยายามหลีกหนีแต่เป็นภาพของตัวเขาเองที่ยืนอยู่ตรงหน้ากระจกในตอนนี้สุรชัยมองดูตัวเองในกระจกและเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เริ่มมีความหวังและรู้สึกก่อถึงความเป็นไปได้ที่จะเริ่มต้นใหม่กระจกสะท้อนภาพของเขาที่ยืนอยู่ข้างๆคนที่เคยรักและไว้ใจที่สุดนภาเธอยืนอยู่ข้างๆเขาในภาพนั้นทั้งสองยิ้มให้กันและกันแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การยิ้มที่สะท้อนถึงความสุขที่ปลอมแปลงเหมือนครั้งก่อนๆมันคือรอยยิ้มที่เต อมไปด้วยความเข้าใจและการยอมรับสุรชัยรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นเขาหันไปมองที่นภาซึ่งตอนนี้ยืนอยู่ข้างๆเขาจริงๆเธอจับมือเขาเบาๆก่อนจะพูดขึ้นว่าคุณทำได้แล้วนะสุรชัยแต่ยังไม่พอ เขาตอบเสียงเบาคำขอโทษนั้นมันอาจจะไม่พอ แต่ถ้าเราเริ่มจากการยอมรับตัวเองการปลดปล่อยความรู้สึกผิดออกไปเราก็อาจจะเริ่มมองไปข้างหน้าได้ นภายิ้มให้เขาด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ต้องรีบร้อนหรอกทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองถ้าคุณไม่ยอมแพ้ สุรชัยมองเธอด้วยความรู้สึกขอบคุณ เขารู้ว่าในชีวิตเขามีบางคนที่ยังคอยยืนอยู่ข้างๆเขาแม้ว่า เขาจะเคยทำผิดพลาดไปมากมายก็ตามนภาคือคนที่ทำให้เขารู้ว่าไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน เขาก็ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ในขณะที่เขามองไปที่กระจกอีกครั้งภาพที่สะท้อนออกมาในครั้งนี้ ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกทุกข์ใจเหมือนที่ผ่านมาแต่เป็นภาพที่ทำให้เขารู้สึกสงบเขาเริ่มเข้าใจว่ากระจกนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่สะท้อนอดีตแต่เป็นสิ่งที่บังคับให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง และในที่สุดเขาก็สามารถเห็นความเป็นจริงนั้นอย่างชัดเจน ตอนนั้นเองที่เขารู้ว่าเขาคงไม่สามารถหนีจากอดีตได้อีกแล้ว แต่เขาสามารถก้าวข้ามมันไปได้ความผิดพลาดในอดีต จะยังคงอยู่แต่สิ่งที่เขาทำในวันนี้คือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตของเขากระจกเก่า เริ่มสะท้อนภาพของเขาที่ยืนอยู่ข้างนภาทั้งสองยิ้มให้กันรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวาดงอและความเข้าใจ เราเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว สุรชัยพูดออกมาเบาๆนภาหันมามองเขาและยิ้ม ใช่เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ในขณะนั้นสุรชัยรู้สึกเหมือนเขากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่เพียงแต่การเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตส่วนตัวแต่ยังเป็นการเริ่มต้นใหม่ในการมองโลก และตัวเขาเองด้วยเขาจะไม่ให้กระจกเก่าเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาต้องทนทุกข์อีกต่อไป เขาจะใช้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าอดีตนั้นสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันเขาหันไปมอง กระจกอีกครั้งภาพในกระจกยังคงสะท้อนเขาแต่ในครั้งนี้ภาพนั้น ไม่เพียงแต่สะท้อนอดีตแต่สะท้อนถึงอนาคตที่เขากำลังจะสร้างขึ้นใหม่ สุรชัยยิ้มให้กับตัวเองในกระจกสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ยอมให้ความผิดพลาดในอดีตมาหยุดยั้งความสุขในอนาคตของเขาได้อีกต่อไป การเดินทางของสุรชัยเริ่มก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หลังจากการตัดสินใจที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเขาเขาเริ่มรับมือกับอดีต และสิ่งที่เคยทำผิดไปแม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าไม่มีทางที่ทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเดิม แต่การที่เขาก้าวออกจากเงามืดของความผิดพลาดนั้น ถือเป็นชัยชนะเล็กๆ ในใจของเขาทุกวันในร้านกระจกเก่าของเขาสุรชัยเริ่มมองกระจกไม่ใช่เพื่อหลบหนีจากอดีตแต่เพื่อเรียนรู้จากมันกระจกเก่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโต และการยอมรับตัวเองในบางวันเขาก็พบว่าภาพในกระจกไม่สะท้อนแค่ภาพของเขา และนภาแต่ยังสะท้อนภาพของลูกค้าที่เข้ามา ที่ร้านกระจกที่เคยเป็นเครื่องมือสะท้อนความผิดบาปกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาเข้าใจชีวิตมากขึ้น ทุกครั้งที่มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านสุรชัยเขามักจะพบว่า แต่ละคนก็มีเรื่องราวของตัวเองที่บางครั้งอาจจะคล้ายกับเขาหรือบางครั้งก็แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงแต่สิ่งหนึ่ง ที่เหมือนกันก็คือทุกคนล้วนมีอดีตที่พวกเขาต้องการจะลืม หรือบางครั้งก็มีความผิดพลาดที่ยังค้างงอตามหลอกหลอนพวกเขาวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ในร้าน ก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามา ในร้านเป็นชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเครียดและกังวลเขามองไปที่กระจกเก่า และพูดขึ้นว่า คุณขายกระจกเก่าตัวนี้ไหม สุรชัยมองชายคนนี้ด้วยความสงสัย มันไม่ใช่กระจกสำหรับขา ยอหรอกครับแต่มันคือกระจกที่ให้คนได้มองเห็นอดีตของตัวเอง ชายคนนั้นยิ้มออกมาทางมุมปากก่อนจะพูดว่า อดีตคงไม่มีใครอยากจะเจอกับมันหรอกนะ สุรชัยพยักหน้าอย่างเข้าใจ ใช่ครับแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเราที่เราไม่สามารถหนีได้ ชายคนนั้นมองกระจกและเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถามขึ้นว่า แล้วคุณเองล่ะ คุณไม่กลัวที่จะมองอดีตของตัวเองหรือ สุรชัยคิดอยู่สักพักก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ผมไม่กลัวแล้วครับ ผมเรียนรู้ที่จะยอมรับมันและเดินหน้าต่อไป ชายคนนั้นนิ่งไปสักครู่ก่อนจะพูดเสียงต่ำว่า มันคงดีนะถ้าผมทำได้แบบคุณ สุรชัยไม่ตอบอะไรแค่ยิ้มให้กับชายคนนั้น เขารู้ว่าคำพูดของเขาไม่ได้สามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ในทันที แต่บางครั้งแค่การยอมรับความจริง และให้เวลาเป็นตัวเยียวยาก็เพียงพอแล้ว ในวันนั้นชายคนที่มาที่ร้านก็ออกไปพร้อมกับความคิดมากมาย ในใจสุรชัยไม่รู้ว่าคำพูดของเขาจะช่วยให้ชายคนนั้น เริ่มต้นใหม่ได้หรือไม่ แต่เขาก็รู้ว่าการที่เขาเริ่มต้นยอมรับอดีตของตัวเองได้แล้ว ก็ทำให้เขามีความมั่นใจในการมองโลกและอนาคต กระจกเก่าๆยังคงสะท้อนภาพของเขาและทุกสิ่งรอบตัวในทุกๆวันเขาเห็นสิ่งที่เขายอมรับได้มากขึ้น และเข้าใจตัวเองมากขึ้น กระจกที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาด และการหลีกหนีจากความจริงกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญค่ำวันหนึ่งในขณะที่เขานั่งอยู่ในร้านกระจกก็สะท้อนภาพของเขากับนภาที่นั่ง อยู่ข้างๆเขาทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มให้กันรอยยิ้มที่สะท้อนถึงความเข้าใจและการยอมรับในตัวเอง และในกันและกันสุรชัยรู้สึกสงบใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขาเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้มาจากการหลีกหนีจากความผิดพลาดแต่คือการยอมรับและเรียนรู้จากมันการที่เขาสามารถเผชิญหน้ากับอดีต และก้าวข้ามมันไปได้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีกระจกเก่า ไม่ใช่แค่เครื่องสะท้อนภาพแต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เขารู้ว่าทุกการเดินทางมีความเจ็บปวดแต่ก็สามารถนำไปสู่การเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้สุรชัยยิ้มให้กับตัวเองในกระจกก่อนจะพูดเบาๆ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต จบคลิปแล้วจ้าแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แสดงว่าคุณเป็นคนพิเศษของช่องเรา แล้วถ้าอยากพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกล่ะ ผมขอชวนคุณมาเป็นสมาชิกสุดพิเศษของช่องเรา ระดับเพชรแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือน ได้ดูคลิปก่อนใคร มีคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิก ระดับมงกุฎเพชรแค่ สองร้อย บาทต่อเดือน ชื่อของคุณจะอยู่ในคลิป ได้รับวอลเปอร์เสริมดวงเดือนละสองรูป คลิปสุดพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ฟังดูน่าสนใจใช่ไหม กดที่ปุ่มสมัครที่หน้าช่องแล้วมาสนุกไปด้วยกัน หัวใจสีแดงขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วเจอกันในคลิปพิเศษนะ